สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะมาเล่น chapter สอง ในเกม Tree Yard กันนะครับ chapter สอง จะอยู่ในโซนที่เป็นสีฟ้าเลยครับผม ให้คุณผู้ชมวิ่งตามทางไปได้เลยนะครับ ไม่ได้มาเล่นนานเลยนะครับด่านนี้ ผมยอมรับในเรื่องความยากแล้วก็ลูกเล่นนะครับ เขาทำออกมาได้ซับซ้อนแล้วก็กวนมากๆเลย chapter สอง นะครับตลอดสักครู่ครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ เนื้อเรื่องจะต่อจาก chapter แรกเลยครับ หลังจากที่ตัวละครคุณผู้ชมเข้าวาร์ปมาครับ น่าจะทะลุมาอีกมิติหนึ่ง โอ๊ย มาถึงก็โดนซูมเลย อันดับแรกครับให้คุณผู้ชมไปทางซ้ายไปหยิบฟักทองก่อนนะครับ เป็น key สำหรับด่านนี้ รู้สึกว่ามันเคลื่อนที่กวนนะครับตัวนี้ มาเป็นไมเคิลแจ็คสันเลย ได้ไปแล้วครับฟักทอง ใช้เป็น key แทนนะครับ หลบยากนะผมบอกก่อน จะไปติดบั๊กช่วงทางออกครับ ตรงนี้อันตรายมาก ต้องหาที่หลบได้แล้วครับ ทางรถไฟบางมุมมันจะมีให้หลบนะ เข้า นั่ง โอเคไปแล้วรอด อย่าอย่าอย่าสนกลับ วิ่งไปเลย ไปเลยไปเลย อย่าไปกลัว วิ่งตรงไปเลย ว้า อู้ อู้อู้ เรียบร้อย เข้าไปเลยครับ ผมอาจจะไม่ได้ถือบอลลูนนะครับ รู้สึกว่ามันจะบังฉากนะครับ เข้าสู่โซนภารกิจแล้ว ผมคิดว่าเขาทำขึ้นมาใหม่ครับ แมปมืดขึ้นมากๆเลย ไปหยิบกุญแจทางขวาก่อนนะครับ ตัวละครมีสองตัวครับ ตัวพ่อกับตัวลูกนะ ผมเรียกแบบนี้ละกัน วิ่งซ้าย โอ้มันวนด้วยนะน่ะ ปุ๊บ เว้ย ยังก็ต้องดูจังหวะครับ เนี่ยลองไปตามเลยก็ได้เมื่อกี้ตัวละครพ่อไปขวาเนาะ โอ้โห มันแล้วแต่ดวงเลยครับตรงนี้ คือบาง step มันจะวิ่งเข้าไปในสุดเลยครับ ผมอยากให้จังหวะสองตัวละครนั้นไปทางด้านหน้านะครับ หรือไม่ก็เป็นจังหวะที่คล่อมกันครับ อันนี้ก็ช่วยได้ครับ เสียงมา เนี่ยครับ จังหวะนี้ที่ผมรอคอย วิ่งไปเลยครับ แล้วเข้า เสียงเท้ามา ตัวละครลูกเข้าไป ถ้าสนไปเจอตัวละครพ่อแน่ๆครับ คือไม่ต้องรีบครับ ผมมองว่ารอจังหวะอย่างเดียว ถ้าพลาดยังไงก็ต้องมาเก็บใหม่นะครับ เนี่ยครับ จังหวะคล่อมไปเลยแล้วกัน โอ้ ช่วยด้วย อย่าวนนะตัวลูก โอ้โห เนี่ยแหละครับที่ผมบอก คือมันควบคุมอะไรไม่ได้เลยครับ โอเคครับ กว่าจะมาอีกรอบนึงได้พลาดไปหลายตาอยู่ครับ ไม่กล้าไปครับจังหวะนี้ เดี๋ยวผมลองล่อก่อนละกัน
Hi.
อุ้ยขึ้นที่ไวเกิน คือมันต้องวัดดวงอย่างเดียวเลยครับ ตัวพ่อไปขวา ไปเลยก็ได้ ทันอยู่ ตัวลูกอย่าวนก็พอครับ ดีมาก เนี่ยครับ จังหวะที่ต้องการ เหลืออีก step เดียวครับ รอให้ตัวละครสองตัวไปข้างหน้าเลยละกัน ตรงไปที่ประตูเลยครับ สีแดง ไม่โดนนะ วาง คลิก ด่านนี้ให้คุณผู้ชมตามหากุญแจนะครับ สเต็ปผมคือชิดซ้ายไปเลย มันจะบรรจบกันเลยครับผม ด่านนี้ผมขออนุญาตใช้บอลลูนละกัน
Okay.
อาจจะบังคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ อันนี้ผมต้องใช้สำรวจเส้นทางแล้วล่ะ ชิดซ้ายไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะเจอเลยครับ โอ้โหเกือบ โอ้ มาเป็นตัวสายฟ้าเลย เปิดไว้ครับเพื่อความปลอดภัย โอ้โหเสียงประตูหลอนมาก ว่าด่านนี้เขาทำออกมาได้ดูอาร์ตดีนะครับ เป็นสายฟ้าตามทางเป็นจุดบอกใบ้ด้วย เสียงเพลงบิวมากตอนนี้ เว้ย โอ้ยมันเห็น อย่า ตรงเสาแอบได้ไหมโอ้โหเกือบ ดีความเร็วเท่ากัน ตรงนี้เป็นทางออก แสดงว่าผมวิ่งเกินนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปดูก่อน โอเค งั้นผมเบี่ยงขวากลับละกัน เป็นภาพครอบครัวตระกูลหนึ่งเนาะ ผมต้องชิดขวาไม่สุดแน่ มันต้องอยู่ตรงนี้มันเป็นทางขึ้นบันไดไปเก็บเลยครับ มุมนี้หรือเปล่า ลองดูละกัน ปึ๊บ ผมวิ่งเกินนะครับ ต้องขออภัยด้วย จุดโฟกัสครับ คุณผู้ชมชิดขอบมาเรื่อยๆ ระหว่างตู้นี้กับตรงนี้นะครับ วิ่งเข้าไปครับผม ทีนี้ก็ชิดขอบเลยครับ ไปที่จุดเกิดเลยนะ ผมว่าใน chapter นี้ที่ยากที่สุดคือด่านพ่อลูกเลยครับ
Yes!
จุดเริ่มต้นนะครับ วิ่งขวาขึ้นไปเลย ชิดขวารอเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม ต้องรีบกดเลยครับ เดี๋ยวประตูมันรี กด E เมื่อกี้ได้แล้ว เดี๋ยวมันแม่น เออ อึ๊บ เออกว่าจะได้ เรียบร้อยครับผม อาศัยจังหวะในการไขนะครับ ดันดันตัวละครเข้าไป แล้วก็เล็งกลางๆประตูครับ ให้กดสวิตช์ให้โดน วิ่งตามทางไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้รับเหรียญแล้วก็จบ chapter สองเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ด่านมีความระทึกมากยิ่งขึ้นครับ แล้วผมมองว่าเขาน่าจะปรับ map ให้มืดมากขึ้น แล้วก็ปรับ texture อะไรให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นครับ กลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน chapter สอง ของเกม Tree Yard ครับ ด่านที่จะได้ตะเกียงมีอยู่ด่านเดียวครับ ตอนนี้คือด่าน chapter แรก คุณผู้ชมสนใจลองมาเล่นได้นะครับ ทั้งด่าน chapter แรกกับ chapter สอง ไว้เราดูกันต่อในด่านต่อๆไปของเกม Tree Yard นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ